วันนี้เนี่ยเป็นนัดอำลาสนาม
ครับ
จริงๆอะเลิกเล่นมา 2-3 ปีแล้วถูกไหม
ครับครับ ครับ
ถ้าเอาเล่นฟุตบอลจริงๆเนี่ยโก้ต้องเล่น 20 ปีได้ไหม20 ปีอัพไหม
ผมว่านะข้อมูลเนี่ยพี่เบิ้ลจะรู้ดีที่สุดในชีวิตผมเนี่ยรู้ทุกเรื่อง
เอาอีกละ
20 กว่าปีครับพี่เบิ้ลครับ
รู้ทุกเรื่องจริงเหรอ
รู้ทุกเรื่องฮะ
ให้เล่าหมดว่า
เล่าได้เลยอะไม่มีอะไรเสียแล้ว
รู้จักตั้งแต่อายุ
ใช่ครับพี่เบิ้ลครับ
17 นะครับไป
ครับ
รัสเซียด้วยกันตอนนั้นเป็นเด็กที่เล่นราชประชาแล้ว
ครับ ครับ
ใช่ไหมเรียนพาณิชย์ราชดำเนินอันนี้เราโม้หน่อย
ครับ ครับ ครับ
เราก็นึกว่าไอ้เด็กคนนี้มันอายุแค่17มันเล่นราชประชาแล้วเหรอวะปรากฏว่าไปที่รัสเซียโอ้โหฟอร์มเข้าตามากเราก็เลยบอกมันเด็กระเบิดชัดๆหลังจากนั้นกลับมาเมืองไทยก็ให้ฉายาไอ้เด็กระเบิดไปคุณชอบไหมฉายานี้
โอ้ยฉายานี้ไม่ใช่ไม่ชอบครับรู้สึกว่าคือมันไม่มีฉายาอื่นแล้วพี่ตั้งแต่พี่ตั้งให้นะมีฉายาเดียวคือเด็กระเบิดแล้วผมก็ใช้ฉายานี้มาตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่เด็กเลยนะ
และก็เป็นฉายาที่ทำให้คนรู้จักผมจริงๆตั้งแต่ตอนนั้นพี่เบิ้ลเพราะพี่เบิ้ลเลยจริงๆ
ชอบใช่ไหม
ชอบครับชอบมากครับถ้าไม่ชอบคงโวยไปตั้งแต่แรก
โอเค